มะเร็งเต้านม ความเสี่ยงที่เราไม่ควรเพิกเฉย ในโอกาสครั้งสำคัญของวันมะเร็งเต้านมโลกปี 2568 นายแพทย์เมธี วงศ์เสนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีร่วมมือกับแพทย์หญิงอัญวีเกียรติอภิง ผู้ก่อตั้ง Happy Chemo Club by NUTREPREME จัดโครงการสำคัญเพื่อเพิ่มการเข้าใจและกระตุ้นความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม ซึ่งยังคงเป็นปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงและส่งผลกระทบต่อหญิงไทยอย่างต่อเนื่อง โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากทีมแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเต้านมประกอบด้วยแพทย์หญิง ชนิกาญจน์ อินสว่าง แพทย์หญิง กาญจนาอารีรัตนเวช นายแพทย์ธีรภพ ไวประดับ แพทย์หญิงกันตา เหรียญเสาวภาค และนายแพทย์ธีรวุฒิ นธการกิจกุล ซึ่งจะร่วมเสวนาและแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการวินิจฉัย และการรักษาโรคมะเร็งเต้านมอย่างเป็นระบบณโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีแต่ที่น่าสนใจคือ โครงการนี้ไม่ได้จำกัดแค่การแบ่งปันความรู้เท่านั้นแต่ยังเปิดโอกาส ให้ผู้สนใจสามารถถามคำถาม และสอบถามข้อสงสัย โดยตรงกับทีมแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นโอกาสที่หายากสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคนี้นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษอื่น ๆ ที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพและสั้น หางความตระหนักรู้ในสังคม เช่น การตรวจวัดความเสี่ยงโรคมะเร็งเต้านม และการแจกสิ่งทอผ้าป้องกันรังสี อย่างไรก็ตาม มีหัวข้อหนึ่งที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในชั้นแพทย์คือการใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ ในการวินิจฉัย และรักษาโรคมะเร็งเต้านมบางคนเชื่อว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา แต่บางคนก็กังวลเกี่ยวกับความแพงและความเข้าถึงของเทคโนโลยีเหล่านี้ คุณคิดยังไงบ้าง คุณเห็นด้วยกับการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในการรักษาโรคมะเร็งเต้านมหรือไม่ มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ